สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on เพราะออนไลน์
On tour ครับ
ใช่วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันอีกแล้ว
วัดเจ้าแม่จามเทวีครับ
ใช่วันนี้เรามาทำอะไรคะ
พาลูกสาวคนเล็กมาไหว้เจ้าแม่ ผู้ที่ก่อนจะคลอดเขา สามถึงห้า ชั่วโมงเนี่ย คุณแม่อุ้มท้องเนี่ย มาขอเขาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แล้วก็เข้าไปคลอดที่โรงพยาบาลลำพูน
อืม ใช่ ก่อนกลับกรุงเทพก็เลยให้เขามา
ไหว้แม่
อืมสักหน่อยหนึ่งเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ต้นกำเนิด
เขาต้องมาหาแม่สิ
ใช่
เพราะเราขอมาจากท่าน
ใช่ซึ่งตอนนี้นะคะลูกสาวก็กำลังไปซื้อธูปเทียนอยู่นะคะท่านผู้ชมอืมนะคะเข้ามาก็จะเห็นพระนะคะกำลังใช้ปูนนะคะซ่อมพื้นอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นพ่อมาพ่อเดินเป็นไกด์เลยอ่ะอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้คือ
อืมพ่อมาใกล้ๆตรงนี้มาอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อันนี้คือพระธาตุที่ใส่อัฐิของพระนางเจ้าจามเทวีนะครับ อายุเป็นพันกว่าปีนะครับ หนึ่งธาตุกับสองธาตุนี่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
หิน หินรูปปั้นหินนี่นะครับ เป็นรูปปั้นที่มีอายุพันกว่าปีนะครับ
อืม
ไม่ใช่ของที่บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เขาดูแลเป็นสถานโบราณที่สมบูรณ์แบบเนี้ยตลอด
อืมใช่ก็นี่คือวัดเก่าแก่นะคะท่านผู้ชมเป็นวัดที่เจ้าแม่จามเทวีนะคะสร้างอ่าวัดแรกเลยเนาะ
เก่าแก่มาก ไม่ใช่ครับ
วัดที่สอง
วัดที่สองคือวัดพระยืนครับ วัดแรกคือวัดกู่ละมัดครับ
อืมอันนี้วัดที่เท่าไหร่
น่าจะเป็นวัด วัดที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่น่าจะเป็นวัดสุดท้ายอ่ะ
เออนะคะ
ตามที่ตะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นตามชื่อของเจ้าแม่ไง
ใช่
แล้วก็เอา เอาอัฐิตอนที่ท่านเสีย เสียชีวิตอ่ะ ท่านก็ อ่า เกจิอาจารย์หรือเจ้าเมืองเนี่ย ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้
ใช
อัฐธาตุไว้ครับ
่ นี่นะคะโอเคค่ะท่านผู้ชมก็เป็นไปตามที่คุณพ่ออธิบายเมื่อกี้เนาะว่าประวัติเป็นมายังไงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านในค่ะไปเพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะต้องลูกก็จะต้องเดินทางแล้วพ่อนี่นะคะด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น
สวยไหมครับ ดูสิครับ คุณพ่อไม่ได้พูดนี่นะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์พ่อโบสถ์
อ่า
ใช่นี่ก็จะเป็นระฆังใช่ท่านผู้ชมลืมก่อนที่จะไปพาไปดูด้านในนะคะคุณแม่จะพาท่านผู้ชมดูลูกๆนะคะซึ่งกำลังไหว้เจ้าแม่อยู่นะคะอืม
ระฆัง
ท่านผู้ชม ย้อนแสงนิดนึงนะคะ นะคะ ใครมาก็ มากราบไหว้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีป้ายอยู่ ด้านในวัดนะคะ ก็จะมี บรรยากาศที่ร่มรื่นมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ มีน้ำตรงน้ำตกใดๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนิดหนึ่งก่อนค่ะท่านผู้ชม อุ้ยสวยงามมากเลย โอ้ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆท่านผู้ชมนี่เอาไว้ให้กับคนที่มาวัดนะคะ ได้นั่งนะคะ พักผ่อน เราเดินเข้ามานะคะ จากตรงนี้นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นพ่อ มาเร็วๆนี่ก็จะเป็นอ่า ศาลานะคะท่านผู้ชม อืมอืม ก็ถามว่าศาลาไหว้พระนะคะ หรือว่ามาพบอยากจะมาทำบุญนะคะ ก็สามารถมาตรงนี้ได้นะคะ ไปพ่อ โอเคไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมอื่นกันบ้างเนาะ ร่มรื่นเนาะพ่อเนาะ
มันเรื่องครับ
ใช่ อย่างที่บอกนะคะ ว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มากค่ะท่านผู้ชม อืม ไปเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูด้านในบ้างพ่อ อืม ดูก็ไหว้ขอพรอยู่นะแต่ตรงนู้นนะคะ นะคะท่านผู้ชม โอ้ดูต้นไม้ต้นนี้นี่ ใหญ่โตมากเลยค่ะ อันนี้พ่อว่ากี่ร้อยปีอะพ่อ ดูจากลักษณะแล้วอะน่าจะ
ลักษณะแล้วเหรอ
สามร้อยกว่าปีเนาะเกินสามร้อยอยู่แล้วแหละ
ร้อยสองร้อยปีนี่แหละ
เออใหญ่มากเลยอะ
เพราะไม่สักทอง
ใช่ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูดิ สมัยก่อนเอ่อเขาเรียกว่าโลกของเรานะคะ อุดมไปด้วยนะคะ ต้นไม้อุดมไปด้วยธรรมชาติสัตว์ป่านะคะ แต่เพราะว่าการเวลามันผ่านไปนะคะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างก็ ค่อยๆเลือนหายเนาะทุกคนสัจธรรมเนาะ
ใช่ครับ
นี่มีดอกไม้ด้วยน่ารัก โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ ด้านในนะคะ สวยงามมากๆเลย พอแพนกล้องด้วยให้รอบๆดู โอ้โหพ่อดูแพนกล้อง พ่อดู ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะพ่อเนาะ
เหมือนเดิมครับ
กี่ร้อยปีนะที่พ่อบอกอ่ะ
พันสี่ร้อยกว่าปีครับ
โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ พระธาตุตรงนี้นะคะแบบว่าพันสี่ร้อยกว่าปีอ่ะท่านผู้ชมดู ดูความเก่าแก่ดู ดูอารยธรรมอ่ะท่านผู้ชมเรายังไม่เกิดเลยค่ะเราอยู่ไหนก็ไม่รู้เป็นอากาศเป็นธาตุอยู่ตรงไหนไม่รู้
โอ้ เรา ตายเกิดสิบชาติแล้วมั้ง
ใช่พ่อแพนกล้องใหม่นะ นะ สุดยอดท่านผู้ชมมาเที่ยวลำพูนอย่าลืมนะคะวัดเจ้าแม่จามเทวีนะ
อย่าลืมมาสักการะนะครับ
ใช่อุ้ยมีกล้วยด้วย
กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยสวยๆโอ้โหดูดิยาวมากเลยนะเฉพาะ
กล้วยร้อยปี
เออเราไปปลูกที่บ้านเราเป็นสิริมงคลเนาะ สวยงามเนาะเป็นไม้ประดับเนาะ เออ
กล้วยร้อยหวีโอ้โห ออกหวีเยอะเกินไปจน ไม่ใหญ่ไม่โต
ดูดิท่านผู้ชมดู อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโบสถ์เก่าพ่อ
อ่า
เนาะอันนี้น่าจะเป็นเดินเข้ามาด้านในนะคะท่านผู้ชมเราก็เห็นว่าด้านในก็จะเหมือนลักษณะตรงนี้ว่าจะเป็นโบสถ์เก่า
กำลังบูรณะ
ใช่ ว่าด้านในก็จะเป็น
อันนี้
วิหารต่างๆค่ะ มาพ่อมา
อันนี้ก็ที่บรรจุอัฐิครูบาเจ้าศรีวิชัย
ใช่เดี๋ยวให้พ่อรีวิวตรงนี้เป็นผู้ชายปะ
เนี่ย
อ่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้คุณพ่อรีวิวนะคะจุดนี้เนาะจุดนี้ก็จะเป็นเอ่อ
อันนี้ก็
เอ่อที่บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัยนะคะ
ใช่ครับสถูป บรรจุอัฐิครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญแห่งล้านนาครับ
ใช่ซึ่งมีเหตุปัจจัยกับเจ้าแม่จามเทวีเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิ อันสูงสุดขอข้าพเจ้าแล้วก็ครอบครัวของข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ทุกคนบนโลกใบนี้ หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเทินสาธุสาธุขอบารมีนะคะครูบาศรีวิชัยนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ คนไทยนะคะทุกๆท่านนะรวมทั้งข้าพเจ้าด้วยให้พบแต่ความสุขความเจริญ นะคะ ในทางโลกทางธรรมปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ สมดังใจหมายในทางที่ดีนะคะ อ่ะพ่ออันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆศาลาท่านผู้ชมอืมใดๆเนาะ เนี่ย ตรงที่บรรจุอัฐิครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะก็จะเป็น ลักษณะนี้ ด้านในก็จะเป็นถ้ำสามฤาษีอ่าพ่อจะไปดูไหม
ไม่
พาท่านผู้ชมไปดูหน่อยไหมไป
ไปดูหน่อยไหม
ใช่ ยังไงก็มาแล้วไป อันนี้เราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะเดี๋ยวแพนข้างหลังให้ดูสักนิดหนึ่งก่อนท่านผู้ชมจะได้นึกภาพออก ว่าลักษณะวัดเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็คือพระธาตุนะคะ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นวิหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่บรรจุอัฐินะคะครูบาเจ้าศรีวิชัย เดินมาด้านในในนี้ก็จะเป็นถ้ำสามฤาษี นะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆกับศาลาตรงนี้ ช้างตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมให้ดูนี่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นศาลาค่ะท่านผู้ชม นี่ เขาเรียกว่าคล้ายๆแบบเป็นศาลานะคะ ที่แสดงประวัตินะคะครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เสียดายเวลาน้อยค่ะท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสจะพาท่านผู้ชมดูแบบให้ละเอียดกว่านี้เนาะ อันนี้เหมือนเรารีบอะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าลูกๆจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว อันนี้คือเราก็เดินเข้ามาในถ้ำแล้วนะคะ
นี่ไง
ด้านใน
ฤาษีที่สร้างเมืองลำพูนน่ะ
อ๋อเหรอ
สร้างวัดพระธาตุหริภุญชัยอ่ะ
เฮ้ย ทำไมเมื่อพอเมื่อไฟมันเปิดเลยเมื่อกี้
ใช่มันเป็นเซ็นเซอร์เนี่ย
เออ อ่ะ
เนี่ย
อืม
ฤ
อุ้ย
ฤาษีนารอดเนี่ย
ท่านผู้ชม
ที่สร้างพระรอดอ่ะแม่
บ่อน้ำโบราณพันห้าร้อยปีอยู่ตรงไหนพ่อ
อยู่ข้างในเขาปิดไว้
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะท่านผู้ชม อุ้ยไปทางไหนอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวก่อน น่าจะอยู่ตรง ไม่ใช่พ่อ อยู่ตรงนี้
อืม
เนี่ย
อืมแต่นี่แหละเขาปิดไว้
เออใช่ หรือว่าอยู่ในนี้
ไม่รู้
ท่านผู้ชม คุณก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ อ่ะพ่อถือให้หนูหน่อย
อืม
เนี่ย แต่มันมืดหน่อยนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็มีไฟอยู่
อ้
สาธุ พุทธัง พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ อันสูงสุด ขอข้าพเจ้านะคะ แล้วก็ครอบครัววันนี้มีเหตุปัจจัยมากราบสักการะพระฤาษีสุกทันตะนะคะ ผู้สร้างเมืองหิริพุนชัยลำพูน แล้วก็พระฤาษีวาสุเทพ ผู้สร้างเมืองหิริพุนชัยจังหวัดลำพูน ขออนุญาตนะคะ
พระฤาษีนารอด
แล้วก็พระฤาษีนารอด ส-สมณะนารถพุทธนิลฤาษีผู้สร้างเมืองพระรอดลำพูน ถ้าหนูเอ่ยชื่อผิดหนูก็ขอขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบารมีนะคะ ฤาษีทั้งสามท่านนะคะ ก็ขอให้ข้าพเจ้านะคะ แล้วก็ครอบครัวพบ เอ่อ พบแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ดีก็ขอให้สำดังสมดังใจหมายนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่เย็นเป็นสุข เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ได้ให้มีเหตุปัจจัยมาอาศัยพึ่งบุญบารมีนะคะ ของท่านทั้งของท่านฤาษีทั้งสามท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบุญไหนที่ข้าพเจ้าทำก็ขอให้ฤาษีทั้งสามท่านนะคะจะได้รับบุญด้วยกันนะคะ
ครับแป๊บนึงครับ
ขอบคุณค่ะพระพุทธ
ครับ
พระธรรม พระสงฆ์ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ อุ้ยพ่อหนูไม่เคยรู้เลย พ่อเดี๋ยวไปออกไปไป
ไม่เคยรู้ใช่ไหม
ใช่ท่านผู้ชม คือจะบอกว่าคุณแม่นะคะ ไม่เคยรู้เลยค่ะว่า เอ่อฤาษีนะคะ ทั้งสามท่านที่เมื่อกี้นะคะ จะมีประวัติในการสร้างเมืองลำพูนนะคะ
ท่านสร้างเมืองลำพูน
ใช่
และก็เป็น ฤาษีสามตนเนี่ย
อ่ะพ่อมาตรงนี้เลย ใช่
แล้วก็ ท่านเป็นผู้สร้างเมืองลำพูนและเป็นผู้ไปอัญเชิญ
อืม อืม
พระนางเจ้าจามเทวีมาจากเมืองละโวเพื่อปกครองเมืองลำพูนครับ
ใช่ค่ะ อันถึงบอกว่าเมืองลำพูนนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่บุญมากๆ เป็นเมืองบุญเลยแหละท่านผู้ชมนะ ถ้าใครมีเหตุปัจจัยได้มาเที่ยวลำพูนก็อย่าลืมมากราบไหว้นะคะ
ขนหัวลุกเลย
ใช่ค่ะ
แล้ววัดพระธาตุหริภุญชัยที่ท่านสร้างน่ะ
อืม
ที่พระธาตุน่ะที่แถวแถวในตัวเมือง จะมีสำเภาเงินสำเภา สำเภาทองอ่ะอยู่ใต้ ใต้พื้นดิน
อืม
เวลาน้ำท่วมอ่ะท่านจะลอยขึ้นเพราะว่าฤาษีทั้งสามองค์เนี่ยเป็นผู้สร้างไว้
อืมอืมอืม ใช่ค่ะนะคะ นี่แหละนะคะ ก็คือประวัติที่คุณพ่อพูดถึงเนาะไปโอเคค่ะท่านผู้ชมนะมีโอกาสก็มากราบสักการะนะคะ เป็นสิริมงคลสักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะ
ไป
โอเคป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปด้านในอีกค่ะไป
ไปละลูกเขาจะกลับแล้ว
อืม วันนี้รู้สึก มีความสุขปิติยินดีเนาะสงบนะพ่อเนาะ อืมนี่นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น หลังจากที่เราออกมาจากถ้ำ สามฤาษีแล้วนะคะ เราก็จะ มาด้านข้างตรงนี้ค่ะ อืม จริงพาท่านผู้ชมเที่ยวยังไม่หมดเลยท่านผู้ชมน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับวัดเจ้าแม่จามเทวีเนาะพ่อเนาะ ซึ่งบางทีเราไม่รู้ประวัติท่านโดยละเอียดด้วยซ้ำเนาะเรามาอยู่ลำพูนตั้งนานใช่ไหม
ครับ
เออแล้วก็เชื่อว่าคนลำพูนหลายๆท่านนะคะ ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยไม่รู้ประวัติเท่าไหร่เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อย่างละเอียดลึกซึ้งอะ อะไรเงี้ย ก็ลองมาศึกษาประวัติศาสตร์ดูนะคะ อืม ค่ะ นี่เราก็ออกมานะคะ ในส่วนของด้านในเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากเลย ปีใหม่เนี่ยพาท่านผู้ชมเข้าวัดเข้าวาโอ้ได้บุญกันทั่วหน้าเลย อืม นี่ก็จะเป็นทางออกนะคะ อีกทางหนึ่ง แล้วก็ด้านในนี้ก็จะเป็นวิหารนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็จะมีแม่ชีนะคะ มีประชาชนทั่วไปก็เข้าไปกราบสักการะนะคะ องค์พระด้านในนะคะ อุ้ยตรงนู้นก็มีน้ำตกท่านผู้ชมดูดิ ธรรมชาติร่มรื่นมากเลยอ่ะ อืม นี่นะคะ อันนี้ก็เก่าแก่นะคะท่านผู้ชมพ่อเดี๋ยวยืนตรงนั้นหน่อย อันนี้คืออะไรพ่อบอกบอกท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งสิเนี่ยเนี่ยอ่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างพร้อมๆกับไอเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของพระแม่เจ้าจามเทวีครับ
อืม
ครับ สร้างพร้อมกันเลย
อืม
สองอันเนี่ย
ใช่
อาจจะเป็นอัฐิที่เหลือนู่นก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้
เออ
ครับ
เนาะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะอันนี้คือพันกว่าปีนะคะพันสี่ร้อยปีนะคะท่านผู้ชมอารยธรรมอ่ะ
เนี่ยครับ ครับ พุทธรูปเนี่ยช่วงช่วงคอลงมาเนี่ยสมบูรณ์นะครับแต่ช่วงบนนั่นคือทำใหม่ใส่
เออ เพราะอะไร
เพราะว่าตามกาลเวลาครับพันกว่าปีศีรษะหายไปหมดเลย
เออเหลือแต่องค์ท่านใช่ไหม
เหลือแต่องค์เขาก็เลยสร้างสร้างเสริม
อ๋อ อ๋อสร้างให้เหมือนเดิมบ
เห็นไหม เห็นไหมู
รณะนั่นแหละเนาะ
อ่าบูรณะ
ใช่อืม
ไม่รู้
โอเคนะ
ไม่รู้บูรณะมากี่ครั้งดูดิ
เออเพราะว่ามันเก่ามากนะพ่อเนาะ
เก่ามากดูดู
ท่านผู้ชมดูร่องรอยการชำรุดนะเพราะผ่านเวลามาพันกว่าปีอะนะคะซ่อมแล้วซ่อมอีกอะเออแต่ก็ยังหลงเหลือความเป็นอารยธรรมความเก่าแก่ให้เราได้เห็นอยู่เนาะอืมนี่ค่ะโอเคนะคะตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมโอเคไปค่ะวันนี้ก็พาลูกสาวมาอ่าไหว้เจ้าแม่จามเทวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมตัวเดินทางค่ะอืมอาซินปิดคลิปให้หน่อยได้ไหมคะอาเซนเซนซินปิดคลิปเร็วๆพ่อยืนตรงก่อน
บ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ
เอ อซินซินจะไปไหนบอก เอฟ ซี หน่อย
จะกลับกรุงเทพแล้วจะไปเรียนแล้ว
ใช่นะคะอ่ะอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้แม่กับพ่อ
ขอให้ทุกขอให้ปีใหม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
พี่เอฟอวยพรแล้ว
แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูพวกเราแล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
อ่านะคะบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใช่อาการฝากอะไรถึง เอฟ ซี ช่องแม่ไหม
เข้า
พี่ไปยืนตรงนู้น
นี่คือที่พูดเรื่องอะไร
อ่ะบ๊ายบายก่อนเพราะว่าจะกลับกรุงเทพแล้ว
อ๋อครับ
ค่ะ
อ่า
พูดยาวมากเลย
เออโอเค
น้ำยา
บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมนะคะ